เอาละครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดการกับบอสตัวแรกนะ ใครกำลังมีปัญหากับการจัดการกับบอสตัวแรกด้วยความยากลำบากนะครับ เดี๋ยวเราจะ มีวิธีง่ายๆมาลองดูกันนะครับ ไปเลยอย่าเสียเวลา จะทำให้คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แต่ว่า เราจะเปิดตั้งแต่แรกเลยนะ ว่ายาจกในตำนานของเราเนี่ย <laughs> จะสามารถล้มบอสตัวแรกได้หรือเปล่า สิ่งเราต้องทำครับ ก็คือออกไปเอาม้าให้เร็วที่สุดนะ
ไม่ต้องสนใจอะไรมากนะเพราะว่า ผีกองกอยจะเรียกว่าอะไรดีผีกองเหลืองมันก็ไม่ใช่ดำขนาดนี้ โอเคเดี๋ยววิ่งไปเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาม้าเมออะไรพวกนี้ก็ลืมๆมันไปนะ ก็เราก็ต้องไปที่แคมป์ของ ตรงแคมป์ทหารนะครับที่มันมี map อยู่นะเดี๋ยวเราก็จะได้ม้าที่นั่นนะครับ เราเปิดพอไปเรื่อยๆด้วย โอเคม้าจ๋าม้าจ๋า วิ่งยาวๆครับ อยากรู้จังว่า ไอ้เจ้านี่มันตีตายไหม โอ้โหยาจกในตำนานกากจริงๆ นี่เป็นหนแรกที่เราสร้างยาจกมาเล่นนะครับก็เลยอยากรู้ว่ามันตีได้เบาแรงแค่ไหน แล้วสร้างยาจกมาตบบอสตัวแรกเลยนะไม่เป็นไรเป็นวิธีง่ายของเรานะครับ เป็นการตบบอสแบบโชเบ ชึบ อ้าวเย่มาถึงแล้ว ไม่ใช่ละ เรานั่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้มานะครับ เราจะ skip ไปเลยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ชึบชึบชึบ accept
Summon me. Ah, I bequeath.
แล้วเขาก็จะให้ม้าเรามา
Use it.
ครับ
It will some torrent. Treat him with.
โอเคผมอยากจะใช้เวลาให้เร็วที่สุดนะ งั้นเดี๋ยวขอ เซตม้าไว้แป๊บนึงนะครับ จะได้เร็วๆนะ โอเค แล้วสิ่งที่เราต้องไปครับ เดี๋ยววิ่งไปเก็บแมปก่อนนะครับ
ไม่เห็นกันชัดๆปึ๊บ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  ไปแบบไม่ไหลย้อนกลับครับ ตามมาไหม จะเปิดแบบให้ดูนะครับเปิดไม่ได้ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวจะวิ่งเลยไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิดแบบให้ดูนะตรงนี้มีจุดพออีกอันนึงผมจำไม่ผิดนี่ไงเปิดจุดพอด้วย
จุดที่เราต้องการจะไปครับ ก็คือตรงนี้นะครับ มันเป็นแอเรียที่ชื่อว่า หมู่บ้านที่ถูกมังกรเผาว่าไม่รู้ชื่อไทยว่าอะไรนะครับ
มันเป็นหมู่บ้านที่ถูกมังกรเผานะครับไปที่นั่นกันก่อน จำเป็นมากฮะสำหรับ โชเบ tactic ไม่ตั้งชื่อก่อนเรียกมั่วๆไปโชเบทิปเรียกกันนะเหมือนของฝากนักกอล์ฟเลยว่ะไม่เอา เอาวิ่งฝ่าไปเลยนะครับ ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ต้องหันไปมองนะครับ โอ้โหได้ตัวมา180ไปไหนวะบอกเลยนะไม่ต้อง ไปมองของเขินไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับ ระวังให้ดีครับ วิ่งเลยไปเลยฮะ โอเคพอมาสุดทางตรงนี้แล้วหันไปมองครับมันจะมีเนี่ยด้านนี้ครับแต่จริงๆตรงนี้ในนี้จะมี item นะครับเดี๋ยวเข้ามาเก็บกันเองแล้วกันนะ
ตรงนี้เราต้องการไปตรงนี้ครับ วิ่งมาลงนี่ครับ ปัญหาคือมันจะมีหนูอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องจัดการหนูก่อนนะครับ
ยาจกเราจะไหวหรือเปล่า อุ้ย ติด โอ้โหหนูหมูไม่ใช่หมาหมู ใจเย็นครับไม่เป็นไร เรายาจกมาต้องทำใจครับ เหลือ4ตัวนะครับเห็น3โอเคค่อยๆไป2มีเยอะหน่อยครับอย่าไปเสี่ยงครับมันไม่จำเป็นครับเดี๋ยวตายขึ้นมาจะไม่ขำ
ตัวสุดท้ายครับ เก็บมันเลย นี่แน่ยาจกโชว์ <laughs> โอเค เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีของตกนะครับเนี่ย หลังจากเราฆ่าหนูหมดแล้วครับเราก็ไปที่ประตู โอเคแล้วก็เข้าไปที่หีบนี่เลยนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับหีบนี่มันจะพาเราวาร์ปไปจุดจุดหนึ่งที่สำคัญต่อ วาร์ปบอย ตรงนี้จะค่อนข้างมีศัตรูโคตรแข็งแกร่งนะครับค่อนข้างแข็งแกร่งเดี๋ยวย่องย่องไปนะครับ ย่องย่องไปนะครับอย่าไปสนใจเขานะครับ ตรงนี้อันตรายหน่อยๆนะครับถ้าโดนยิงอาจจะดับได้ วิ่งเลย นั่นไงเห็นไหมอันนี้โชว์ให้ดูนะครับว่าถ้าโดนยิงจะดับได้
ยาก็ไม่ได้กินไม่เป็นไรพี่ไม่ตัดคลิปนะครับเพราะว่าพี่ทำให้ดูว่า มันจะเป็นแบบไหนนะ ตรงไหนอันตรายนะครับ สำหรับตัวละครเลเวลแรกนะครับที่ยังไม่ได้อัพแล้วก็ แทบจะยังไม่มีความสามารถอะไรเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะทุกครั้งที่ตายก็จะกลับมาเกิดตรงนี้นะครับเราก็มีสิทธิ์ตายได้เรื่อยๆนะแต่รอบนี้จะไม่ตายแล้วนะครับจะพยายามเพราะว่าเมื่อกี้พี่ไม่ได้เลือดก็ไม่เต็มนะครับแล้วไม่รู้ว่าต่อให้เลือดเต็มจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองย่องไปไหม โอ้ย่องไปก็เห็นครับ คานทำไมอย่าคาน โอเค
มีพรตรงนี้ครับ หลังจากนี้เราก็จะออกจากอุโมงค์ด้านนี้นะครับ เรียกม้าได้ครับ ให้เลี้ยวไปทางซ้ายนะครับ นี่ครับ สิ่งที่เราต้องการคือไอ้เจ้านี่ครับ ตึ้ง เดี๋ยวตายครับหลบก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เปิดพรครับ มันบอกว่า ในบรรทัดสุดท้ายครับมันบอกว่าไอ้หมาตัวเนี้ยมันมีเขี้ยวที่รวดเร็วและเป็นพิษนะครับ คือพอกัดแล้วมันจะเป็นพิษนะ มา ตรงนี้เราก็ การเป็นยาจกในตำนานของเราคือวิ่งผ่านนะครับ
วิ่งไปเลยครับไม่ต้องสนใจครับ ไม่มีประโยชน์ที่เราจะสู้ครับเพราะเราสู้ลำบากครับ <laughs> ต้องยอมรับความจริงนะอันนี้เราต้องยอมรับความจริง นี่ครับได้ seed มาอีกครับแล้วเดี๋ยวถ้าเราขึ้นไปตรงนี้เราเจอหมาครับฉะนั้นผมจะหมาอยู่ตรงไหนสักที่ถ้าวิ่งไปแล้วมันจะตกลงมานะครับอ้อมไปครับ นี่ครับอ้อมมาด้านนี้ก็ได้นะมันจะขึ้นไปตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหน้าพรนะครับ มีพรอยู่ตรงนี้ครับ และเราได้ seed golden seed เมื่อกี้มาเราก็ใช้เลยก็ได้นะ เพราะว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับ โอเค add ยาไป5เลยครับเราไม่ใช้ stamina แล้วก็ ถ้าเราเข้าไปคุยกับผู้หญิงคนนี้ครับเราจะได้ท่า pose มาหนึ่งท่ากับ jellyfish หนึ่งตัวนะครับแมงกะพรุน summon แมงกะพรุนนี่นะครับเป็นท่านั่งพับเพียบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็คุยกันไปเข้าไปเรื่อยๆครับครั้งที่2ไม่ได้ครั้งที่3จะได้แมงกะพรุนมาครับโอเค ไปไม่มีอะไรหยุดเราได้แล้วครับตอนนี้ เราก็มุ่งหน้าไปเลยนะครับแบบไม่ต้องหยุดก็ได้ครับเพราะว่า อุ้ยอุ้ย ลงทำไม ลงมาทำไมลูกโอเคกลับมาครับไม่เป็นไร เวลาเล่นจอยครับมันเก่งนิ้วมันเก่งนะก็จะดันไปโดนปุ่ม โอ๊ยเอ้าเวรกรรม เดี๋ยวนะครับ มาทำไม
ตกใจหมด เราพร้อมจะลุยแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวขอเช็คความเรียบร้อยอีกทีนะครับเอาหมาไว้ตรงนี้แล้วโอเค ไปครับลุย มันจะสักเท่าไหร่กันเชียว เก็บไปครับ ลืม
Foul tarnished. In search of the Elden Ring.
นี่นะครับนี่เป็น บอสตัวแรกนะ
Emboldened by the flame of ambition.
ใช่ไหมเราน่าจะเรียกตัวนี้ว่าเป็นบอสตัวแรกนะครับที่พี่หมายถึงที่เราจะตบมันกัน
Someone must extinguish thy flame. Let it be.
พอเราเข้ามาในโซนต่อสู้ครับสิ่งที่เราทำครับก็คือเรียกหมาน้อยครับเรียกปุกปุยครับ ปุกปุยออกมา สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ช่วยปุกปุยดึงความสนใจครับ ให้ปุกปุยมันกัดไปครับ ถ้าศัตรูมันตีเราอยู่ ก็ดีครับ ถ้าศัตรูมันเริ่มตีปุกปุยเมื่อไหร่ครับเราแค่ไปช่วยดึงความสนใจนิดหน่อยแต่ตอนนี้เข้าไม่ได้นะ ติดแล้วครับ มันติดพิษแล้วนะฮะ สังเกตได้จาก ฝุ่นผงด้วยฝุ่นผงโอ้ย ฝุ่นผงแดงๆรอบตัวมันครับ หน้าที่เราครับก็คือรักษาสมบัติที่ล้ำค่าอยู่ในเกมนี้ครับ คือชีวิตเราเองนั่นเอง มันเป็นวิธีโชว์bA Tactics ที่เหมาะกับพี่มากนะครับเพราะว่า คือถ้าเราโจมตีศัตรูมันยากนะรักษาชีวิตตัวเองน่าจะง่ายกว่านะครับ
Well, thou art of passing skill. Warrior blood must truly run in our veins.
ประมาณนี้นะครับ
Tarnished.
โอเคเราก็ ไม่ได้ทำอะไรมากมายครับแค่รอเวลาครับ อดทนเฝ้ารออย่างใจเย็น รอมันมาครับ อย่าปลดล็อก ตัวมันเด็ดขาดนะครับเราต้องเห็นตัวละครนะครับถ้าไม่เห็นเนี่ย มันโจมตีมาเราอาจจะโดนหนักๆได้นะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวครับ ห้ามหันหลังให้ศัตรูครับ กินยาครับลดนิดเดียวก็กินยาครับเพราะว่ายาเราเหลืออีก2 ขวดเยอะอยู่นะ เพื่อความปลอดภัยครับ ทุกวินาทีมีค่าครับ ทุกวินาทีมีค่าครับ ใช้สอยอย่างประหยัดครับ Safety first ฮะ เขาดาวถอยหลังครับ เรียบร้อย bye bye มากีด อันนี้เป็น ShowBa Tactics ที่เราจะนำเสนอวันนี้ครับ ถ้าใครมีปัญหากับการตบมากีดบอสตัวแรกอยู่โดยการใช้เวลานานเกินไป แนะนำให้ใช้วิธีนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ แล้วพบกับทิปใหม่ของ ShowBa Tactics ครับ โอเค แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ